มื้อนี้คือแหกหมานแท้ โอ้โห 3 โลได้เลยนะ นี่เด้ โอ้ ปลาตะเพียนติ เอา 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 บ่เหลือ อยู่ <laughs> โอ้ย สมอบ่เข้ามาเนาะ บ่สู้มือเลยบ่ <laughs> ไซส์ 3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  นิ้ว
ไซส์ 3 นิ้วมาแล้ว
ไม่ใช่ 3 โล
ไซส์ 3 นิ้ว
<laughs> บักใหญ่เลยเนาะ
เม็ดบ่ยัดใส่กินนี้สิหน้าตา นำแล่นเข้ามากินนะ เม็ดบ่ยัดกินนี้ใส่กิน แล้วรุ่นนั้นแล้ววะ
ยี่สกเลยเนาะ
คือคักเลย รับบ่ไหวดอกเบ็ดอะ
สองดวงก็เอาบ่ เอ้ย สองสามดวงก็เอาบ่อยู่
บ่ บ่ ดวงน้อยๆ บ่อยู่แล้ว
โอ้ ขึ้นอีกแล้ววะ บ่อนเก่า
สบายวะ
สบายที
เข้าไปใน โอ้ ห่างเลย เทียบที่ไปแค่นี้อะ
เนอะ ยี่สกนี่บ่ ขึ้นแบบเนี้ย
ดึงกันเล่นเมื่อวานนี้
โอ้ ถามแก แกบ่ปากบ่มื้อเนี้ย
ตาคัดสองคนนะ
เออ
เข้าไปตั้งสี่ตั้งห้าเลย
เนอะ
บ่ดึงกันคักเนื้อมื้อเนี้ย
โอ้ เดี๋ยวผมว่าสิไป เดี๋ยวเลือกไปเบิ่งตาไคร่จักหน่อย
มีตาไคร่อยู่นี่บ่ดึงกันแล้วทีนะ
เนอะ สร้างไปอยู่บนนั้นแถว
แกไปจักเปลี่ยนบรรยากาศปลาใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ แกบ่เปลี่ยนปลาใหญ่แล้วที
คือแกบ่ทิ่มหน้า
มันบ่กินแล้ววะ มันบ่ยากอะ
บ่ ปลาเบี้ยเงี้ยติ
เข้าไปเลย ก็ยังบ่ได้เข้าไปเลย ก็แต่นา เข้าไปในก็มีตาคัดเข้าไป
โอ้ พาหมู่มา
หมู่เคยมาเลย บักดา บักเพชร
อ๋อ ครับ
ก็เข้าไปแล้วอะ
มื้อนี้แกก็เอาเข้าไปรอบนึงเลย เข้าบ้านรอบนึงอะ ครับ
เสียดายเด้ ดึงคักเด้ เข้าไปมึงเนี่ย บ้านเอ้ย คักนี้มึงนะ
ทางเอาแล้วบ่
โอ้ย เป็นเมียเจ้าของกับมึง
เบ็ด ทางเบิดนะบ่
0.8 เอาเถอะ 0.8 นี่ยันแต่ยิงใส่เบิดเลย มาไกลนี่ยันแต่เฮ็ดดึงดังดึงดัง เบ็ด เบ็ดนี่เลยหูดอกเบ็ดอะ
ปันสะกิดมันแล้วบ่
ข้ากับปลาลงบ้านที่นี่ ปลาไล่อะ ปลาเข้านี่ยังเหยียบเนี่ย เขาบอกว่านี่เมื่อวานเนี่ย คักนะ เช้านี้บ่เข้าไปก็โว้ย ไปนำเฮียเจ้าของมื้อนี้เราคักนะ
ได้จังเลยบ่
โอ้ย เฮียไปทัวร์นี่ เดี๋ยวบ่หันเขาจะเที่ยลงเลยลงไว้ ก็เข้ามาลงแทน ไปหน้าใหม่เรื่อย ลงมื้อนี้ มื้อบ่ได้กิน บ่เข้าก็มื้ออื่นมาซ้ำอีก บ่เข้าก็แล้วไป ใหม่เรื่อยว่าซั่นน่ะ หาไหม เมี่ยง โอ้ ลงแล้วก็แล้ว ไปใหม่แล้ว
ฮะ โอ้ ตัวใหญ่แท้เลยนะ เล่นจังเนี่ย โอ้โห ของแท้ ของแท้ โอ้ คุ้มค่าเมื่อยแล้วล่ะ วิ่งมาเนี่ย โอ้โห โอ้โห เอาเปียง <laughs> คอมไป ไปคอมมันอื่นจังไงล่ะ เนี่ย เอา โอ้ โลกว่า ว้า
3 ขีด
3 ขีดแล้วก็ <laughs> ตลาด 3 ขีดแล้วก็
โอ้ย ตาบ่ค่อยมึนมาแล้ว
โอ้ย เกาะตา เกาะตา
รู้จัก มันรู้จักซะมั่ง ใครเป็นใคร เหยื่ออะไรรู้จักมั่ง เห็นไหม เขาบอกแล้วว่าไซส์เล็กไม่เอา
เออ เอา คุยได้ คุยได้ คุยไป เอา ได้ทีละ อื้อหือ ให้มันลง
เอาพอดี เออ ปวดนัก นั่น อย่ารวน อย่ารวน
เนี่ย
แล้วเท่าไหร่เนี่ย ประมาณโล 2 โล 2 โล 3
โล
แต่ว่ารุ่นนี้ก็โลครึ่ง
บ่ ตีไปโลครึ่งอะนะ
โลครึ่ง เพราะว่าอยู่บ้านกับที่นี่นะ
นะ
บ้านไปโลครึ่ง
โอ้ อาหารปล่อยซะ ตัวนะ
ขวัญถุง
ขวัญถุง
ตัวแรก ตัวแรก ตัวแรกแหกหมาน
ตัวแรกแหกหมาน เอา
นั่นนะ เออ
โอ้ย คุ้มละ
คุ้มค่ารอคอยนะ โอ้ย เหยื่อ เขาบอกแล้วว่าเหยื่อเย็น เหยื่อเย็น
เหยื่อเย็น
ยังไม่ได้ใส่นะเนี่ย ยังไม่ได้ใส่นะ
ถ้าใส่จะขนาดไหนใช่ไหม
ใส่ไซส์ใหญ่กว่านี้อีก
5 อัพ
เออ เห็นบ่ เห็นบ่
ยินดีกับท่านด้วย
เป็นสองถุงแล้วเนาะ
เอาแล้วอันใดมาพันอันใดได้นะล่ะ บ่ได้ตัดดิ โอ้ สิได้เข้าไปในติญาซั่นน่ะ
โอ้ เดี๋ยวไปนี้
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ เพราะมันเข้ามา เข้ามา
ต้องมาเป็นคู่ป่ะ เอา
ใจเย็น ใจเย็น
เอา จัดไป <laughs> ไป มาที่นี่ผมสิขับรถมา
สักครู่ สักครู่ ไม่เกิน 20 นาทีได้เอาอีก
เอา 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 จัดไป
ตามระเบียบมันอย่างนั้นนะ ไปคุยกันหลังนี้ใช่ไหมเนี่ย ทีนี้นะ
เอา เอา
แล้วก็ถ่ายงานไง คุยอ่ะ
ปลาใหญ่บ่เข้าจักโตติ ปลาใหญ่บ่เข้าจักโตติ ได้ปลาหยังเกาะ
ปลาตะเพียนน้อย
เหรอ
คนทางในหลายคนใน
ห้าคน ก็พอได้ ได้แด่ บ่ได้แด่
ปลาใครกิน ตลาดได้ตัวละ
ตลาดได้แด่ก่อ
ได้แด่ดี
มื้อเนี้ย บ่ต่ำกว่า 3 แล้วล่ะ ครับ บ่ต่ำกว่า 3 โลนะ ใช่ มันเปลี่ยนสีแล้ว เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้ว โอ้ นึกว่ากระสังขาด ขาวแล้ว มันอยู่น้ำเลิกอยู่ดอกเนี้ย บ่หันดอก บ่เป็นหยังดอก ถ้าน้ำตื้นแล้วน็อกแล้วเนี่ย ไซส์โลกว่า เอ้ย ตัวเดียวก็เสียวได้ จมเลย ไป ดึงลงไป เอา ดึงลงไปอีก บ่ โอ้ คันปลาใหญ่จริงแล้ว ปลาโดนๆ เนาะ สิเข้าอ่ะ เอา หว่างช่วงเช้า ถึงสวยคือนิ่งดีฮะ ลงมา
ค่ำมาก็ลมแล้วนี่นะ
เนาะ
ปลาช่วงเช้าคันถ้าบ่ได้ก็ทำรวมๆ กันละตอนบ่ายอะ
นั่งเฝ้านั่งโม้กันละบ่
เออ โม้กันละ โม้ยากกันละบ่เนี่ย ปลาบ่กินคนกิน